ไปแล้ว50ล้านจากที่บนไว้กับเพลง
ครับผม ครับ คาถาคุณแผน
คาถาหลวงขุนแผนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แฟนเพลงให้การสนับสนุนครับแล้วก็ ดีใจที่ได้ทำตาม คือต้องยอมรับว่าทำตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้ครับแล้วก็มีพี่ๆในวงการช่วยต้องยอมรับว่าในหลายๆส่วนเลยตั้งแต่การแบบ จัดคอนเสิร์ตก็จะเป็นพี่ใบข้าวไทบ้านเดอะซีรีส์เป็นคนช่วยจัดนะครับในคนจัดการสถานที่ต่างๆแล้วก็ในส่วนของการหาแดนเซอร์นี่ก็มีพี่นุชวิลาวันด้วยนะพี่นุชวิลาวันก็เป็นคนหาแดนเซอร์คือส่วนใหญ่แล้วคือหลายๆฝ่ายรวมกันนะครับจึงเกิดเป็นคอนเสิร์ตตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณพี่ๆนะครับ ศิลปินทุกท่านนะครับที่มาช่วย ในงานนี้แล้วก็ขอบคุณทางเจ้าอาวาสด้วยที่สละ พื้นที่ของวัดนะครับที่เราจะจัดคอนเสิร์ต
วันที่เริ่มต้นแต่งเพลงจนวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วชีวิตเปลี่ยนมากๆรู้สึกไงบ้างคะ
ครับ รู้สึกดีใจครับดีใจที่อย่างน้อยเด็กคนหนึ่งก็ได้ทำตามความฝันแล้วก็คือผมยึดคติตรงที่ว่าทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆสักวันมันก็ต้องสำเร็จเอง เหมือนกับการที่เราฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอถึงวันนี้มันก็มีชีวิตที่ดีขึ้นผมก็รู้สึกว่าผมดีใจที่ได้อดทนแล้วก็สู้มาครับ
เพลงนี้มันเปลี่ยนชีวิตเราไงบ้างคะการ
อืม
ครับคือเพลงนี้ถามว่าเปลี่ยนชีวิตยังไงก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับก็ทำให้คนได้รู้จักกานต์ทศนเยอะขึ้นนะครับคนได้รู้จักว่าเฮ้ยกานต์ทศนนี่เป็นใครร้องเพลงอะไรยังไงนะครับก็ดีใจแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็คือแฟนเพลงให้การเมตตาสนับสนุนผลงานเพลงแหละครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็คือนอกจากจะรายการทีวีไปออกรายการเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆรายการนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวเองด้วยที่ให้การทำข่าวกานต์ทศนเป็นอย่างดีมากๆเลยครับก็ขอบคุณที่เอ็นดูครับ
อืมมีแอบไปมูที่ไหนเพิ่มเติมอีกไหม
ค่ะ
แอบไปมูเหรอครับคือความจริงผมก็ เดินสายเวลาสมมุติว่าไปงานที่ไหนแล้วก็ใกล้วัดอะไรเงี้ยผมก็จะแวะไปกราบหลวงพ่อแถวแถวนั้นอะไรเงี้ยครับไปทำบุญถวายสังฆทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ถ้ามีโอกาสเราก็ทำถ้าแบบละแวกใกล้เคียงมีที่ให้เราทำเราก็ทำครับ
จริงๆเหมือนโดนแซวว่าเป็นนักร้องเจ้าน้ำตาเพราะเวลาใครแบบ
ครับ ครับ
พูดแล้วก็น้ำตาไหลอะไรเงี้ย
คือมันด้วยความที่เราอดทนมานานแล้วเวลาอย่างเพลงเนี้ยเวลาเราร้องเพลงเนี่ยด้วยความที่เวลาเราร้องออกไปแล้วมันนึกถึงเรื่องราวตามเนื้อเพลงนะครับน้ำตามันจะไหลออกมาเองโดยอัตโนมัติ
อืม
คือเวลาร้องปัจจุบันนี้พยายามจะไม่คิดถึงแบบเนื้อเพลงแต่ไอ้เราก็อดคิดไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนที่ตั้งใจร้องเพลงอะไรสักเพลงเนี่ยเราจะตั้งใจร้องมากๆในทุกๆเพลงเนี่ยครับแล้วเวลาร้องเราก็จะคิดตามเนื้อเรื่องไปด้วยแล้วคราวนี้เวลาคิดตามเนื้อเรื่องมันนึกถึงความลำบากแบบของตัวเองสมัยก่อนเงี้ยครับมันก็เลยทำให้น้ำตามันก็ไหลโดยอัตโนมัติเราไม่ได้แบบ
อืม
อยากจะได้แบบสร้างภาพหรือว่าสร้างแบบดึง drama หิวแสงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเองเนี่ย
อืม
มีความลึกๆในใจผมเป็นคนมีปมนะผมเป็นคนมีปมด้วยความที่ผมลำบากมากลำบากมากแม้กระทั่งการนั่งรถไปทำงานสมัยก่อนผมก็นั่งรถทัวร์ไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
คือเส้นทางของมันจะมาถึงแบบชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันเนี้ยมันลำบากจริงๆแล้วเราก็ ยังนึกถึงมันตลอดเราก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
อย่างเพลงใหม่ที่ตอนนั้นบอกตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เพลงใหม่เหรอครับตอนนี้ก็มีปล่อยครับมีปล่อยออกมาชื่อเพลงเลิกเองเจ็บเองครับแต่เพลงเนี้ยทำไว้นานแล้วทำไว้วันปี2ปีแล้วแต่ด้วยความที่ว่าจังหวะและโอกาสการปล่อยเนี่ยมันยังไม่มีแต่คราว
ค่ะ
อืม
นี้พอเรามีจังหวะโอกาสเนี้ยเราก็อยากจะปล่อยแต่เพลงเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนทำเองเป็นพี่ด้งเด้งครับพระเอกจากไทบ้านเดอะซีรีส์เป็นคนผลิตแล้วก็สนับสนุนเพลงนี้ให้ครับแล้วก็ปล่อยออกไปกระแสก็ตอบรับดีครับเพลงนี้
อืม
อันนี้ขอสักกี่วิวดีคะสำหรับเพลงนี้
ความจริงก็อยากจะขอเยอะๆครับแต่ก็แล้วแต่แฟนเพลงเมตตาในการปั่นวิวช่วยนะครับ
แต่เหมือนคนก็ยังติดเพลงเดิมของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็ยังติดอยู่ครับพอด้วยความที่ว่าคือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ร้องเพลงมาค่อนข้างหลายปีแล้วแล้วก็เราก็จะพยายามหาตัวตนแม้กระทั่งผมเคยไปดูหมอดูนะ
ค่ะ
หมอดูคนนี้แต่เขาทักถูกมาก
ค่ะ
อืม
เมื่อมัน2ปีที่แล้วเนี่ยผมไปดูเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เองหา character ของตัวเองเจอ เองก็จะไปของเองเลยคราวนี้มันก็จะขึ้นเลยแล้วคราวนี้ก็เหมือนกับ character ในส่วนตรงนี้เราก็น่าจะชัดแล้วนะครับน่าจะชัดแล้วแล้วก็ไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะครับแล้วก็เนี่ยแหละครับเราตอนนี้เราก็เจอ character แล้วคนก็อาจจะแบบติดภาพในแบบเป็นแบบสายบุญทำบุญอะไรเงี้ยเป็นแนวเพลงพระแนวเพลงให้กำลังใจแนวเพลงที่แบบว่าเสริมสร้างแบบพลังบวกให้กับคนฟังอะไรประมาณนี้ครับ
เห็นศิลปินหลายๆคนเอาเพลงเราไปร้องเราเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ดีใจครับ
เอาไป cover เยอะมาก
ดีใจมากๆด้วยความที่ผมปล่อยฟรีลิขสิทธิ์อยู่แล้วในทุกๆเพลงของผมนะครับผมฟรีลิขสิทธิ์ค่อนข้างที่จะทุกเพลงแล้วก็ผมรู้สึกว่าการที่คนนำเอาเพลงเราไปร้องเนี่ยมันคือการโปรโมทด้วยโปรโมทช่วยกันนะครับโปรโมทช่วยกันแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกท่านนะครับในวงการที่ช่วยกันร้องเพลงเพลงนี้นะครับให้คนได้รู้จักเพลงเพลงนี้มากขึ้น
อ่ะฝากผลงาน
ฝากผลงานเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับสำหรับกานต์ทศนนะครับสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ครับกานต์ทศน Channel ครับแล้วก็แฟนเพจครับกานต์ทศน Official ครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ